วันนี้เราจะมา สำรวจความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆเลย ในการเมืองระหว่างประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรานี้แหละค่ะ คือมันดูเหมือนจะซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องเดิมๆจีนสหรัฐนะคะ แต่มีเรื่องรัสเซียเข้ามามีบทบาทด้วย แบบน่าประหลาดใจเหมือนกันในความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชาค่ะ
ครับผม
การเดินเกมของรัสเซียครั้งนี้มันต่างไปจากเดิม แล้วก็เหมือนจะส่งผลสะเทือนไปกว้างกว่าที่คิดนะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับประเด็นนี้
เอาละค่ะ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กัน ว่าเอ๊ะทำไมจู่ๆรัสเซียถึงเข้ามาในจังหวะนี้พอดี แล้วอะไรทำให้รัสเซียเลือกคุยกับไทยโดยตรงล่ะคะ แทนที่จะเป็นกัมพูชาซึ่งเหมือนจะเป็นคู่กรณีหลัก
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลย ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับดุลอำนาจในภูมิภาค แล้วมันส่งผลต่อจุดยืนหรือว่าผลประโยชน์ของไทยเรายังไง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับผม ประเด็นแรกเลยก็คือแรงกดดันจากตะวันตกนะครับ ทั้งสหรัฐ อังกฤษ หรือแม้แต่เกาหลีใต้เอง ที่เข้ามาค่อนข้างเข้มข้นเลย ในเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ
อ๋อ พวกแก๊ง call center อะไรพวกนั้นหรอคะ
ใช่ครับ พวก call center การค้ามนุษย์ต่างๆ ซึ่ง ก็ยอมรับว่ามีฐานอยู่ในกัมพูชาเยอะ การกดดันตรงนี้มันก็กระทบภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลกัมพูชาไม่น้อยเลยครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่จากข้างนอกอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนข้างในประเทศเขาก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ นอกจากแรงกดดันนอกประเทศแล้วเนี่ย ปัญหาภายในเขาก็มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความไม่พอใจของประชาชน ปัญหาเศรษฐกิจ คอร์รัปชัน หรือการใช้อำนาจรัฐ แล้วก็แหล่งข้อมูลยังวิเคราะห์ไปถึงเรื่องขวัญกำลังใจของกองทัพเขาด้วยนะครับ ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ต่างๆ ความตึงเครียดชายแดนกับไทยอะไรแบบนี้ด้วย
อืม แล้วความสัมพันธ์กับจีนล่ะคะ ที่ปกติเราจะมองว่าเป็นพี่ใหญ่คอยหนุนกัมพูชาอยู่ตลอด ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
จุดนี้น่าสนใจครับ คือภายนอกเนี่ยจีนก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักแหละครับ แต่บทวิเคราะห์เขาตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะมี ความตึงเครียดหรือรอยร้าวบางอย่างเกิดขึ้น
หรอคะ
ครับ อาจจะเกิดจากปัญหาในกัมพูชาเองที่จีนอาจจะต้องเข้ามาช่วยแบกรับภาระมากขึ้น หรืออาจจะมีประเด็นอื่นที่ทำให้จีนเริ่ม ไม่ค่อยพอใจหรืออาจจะกำลังเสียสมาธิกับเรื่องอื่นอยู่ก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทำให้กัมพูชาอยู่ในภาวะที่เปราะบางมากขึ้นไปอีกครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือกัมพูชากำลังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้าง เปราะบางเนอะทั้งจากข้างนอกข้างใน แล้วก็อาจจะเรื่องความสัมพันธ์กับจีนด้วย แล้วจังหวะนี้เองที่รัสเซียเข้ามา
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่ผมว่าน่าประหลาดใจที่สุด คือการเข้ามาของรัสเซียในจังหวะนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่วิธีการที่รัสเซียเลือกสื่อสารนี่สิครับ
ค่ะ
บทวิเคราะห์ที่เราดูเนี่ยเขาเน้นย้ำมากว่าการที่รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียตอนนั้นนะครับ เลือกโทรศัพท์คุยโดยตรงกับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเลย ไม่ใช่กัมพูชา
ทำไมล่ะคะ ทำไมเป็นอย่างนั้น ปกติถ้ามีปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาหรือจะส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับกัมพูชา ก็น่าจะคุยกับกัมพูชาโดยตรงไหมคะ
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญเลย และคำตอบมันน่าจะอยู่ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียเองนะครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยดูเหมือนรัสเซียกำลังประเมินสถานการณ์ แล้วก็ผู้เล่นในภูมิภาคนี้ใหม่ คือเขามองว่าใครคือตัวจริง ใครสำคัญ ใครมีเสถียรภาพ บทวิเคราะห์ใช้คำเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่ารัสเซียอาจจะมองประเทศไทยเหมือนเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ที่มั่นคงอะครับในอาเซียนแผ่นดินใหญ่
ท่าเรือที่มั่นคง หมายถึงมั่นคงในแง่ไหนบ้างคะ
ก็หลายมิติเลยครับ ทั้งการเมืองภายในที่ค่อนข้างนิ่งกว่า มีเสถียรภาพระดับหนึ่ง ศักยภาพเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งกว่า หลากหลายกว่า กำลังทหารก็เข้มแข็ง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของภูมิภาค
อืม ค่ะ
แล้วก็นโยบายต่างประเทศของไทยด้วยครับ ที่เราค่อนข้างสมดุล คุยได้กับทุกขั้วอำนาจ มันทำให้ไทยดูน่าเชื่อถือ แล้วก็คุยได้ตรงไปตรงมาในมุมมองของรัสเซียนะครับ
แล้วในทางกลับกันล่ะคะ กัมพูชาถูกมองยังไงในสายตารัสเซียตามบทวิเคราะห์นี้
บทวิเคราะห์เปรียบเหมือนเรือที่อาจจะกำลังรั่วนะครับ
อ๋อ
คือแม้จะสำคัญในฐานะพันธมิตรจีน แต่ก็พึ่งพาจีนสูงมาก แล้วก็มีความเปราะบางภายในเยอะอย่างที่ว่าไปทั้งเศรษฐกิจสังคม การเมือง แล้วก็อย่าลืมบริบทใหญ่ด้วยว่า รัสเซียเองตอนนั้นก็กำลังเจอแรงกดดันหนักจากตะวันตกเรื่องยูเครนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันทำให้รัสเซียยิ่งต้องหาพันธมิตรที่มั่นคงจริง ๆ น่าเชื่อถือจริง ๆ ในเอเชีย การลงทุนทางธุรกิจโดยการคุยตรงกับไทยเนี่ย ซึ่งรัสเซียมองว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริง ก็อาจจะสมเหตุสมผลกว่า คุ้มค่ากว่าในระยะยาวสำหรับเขานะครับ
น่าสนใจมากค่ะ คือรัสเซียเลือกคุยกับตัวจริงเลย แทนที่จะไปเสียเวลากับคนที่เขาอาจจะมองว่าเป็นตัวแสดงรองหรือกำลังมีปัญหาเยอะอยู่ แต่มันมีความหมายอะไรมากกว่าแค่เรื่องรัสเซียไทยไหมคะ มีการมองไปถึงขั้นว่านี่คือการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ชัดเจนเลยครับ มีการวิเคราะห์ไปทางนั้นเยอะเลย การที่รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ลาฟรอฟ ตอนนั้นคุยกับท่านสีหศักดิ์พงษ์เกตุแก้วรมตต่างประเทศของเราเนี่ย ถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดัง แล้วก็ชัดเจนมากๆไปถึงปักกิ่งเลยครับ
สัญญาณถึงจีนสัญญาณว่าอะไรเหรอคะ
บทวิเคราะห์เขาตีความไปทำนองนี้นะครับว่าเหมือนเป็นการกระซิบบอกจีนดังๆนะครับว่าถ้าคุณคุม พันธมิตรของคุณไม่ได้ หรือปล่อยให้สถานการณ์มันวุ่นวายจนกระทบภูมิภาคเนี่ย เดี๋ยวผมรัสเซียเนี่ยจะเข้ามาจัดการหรือเข้ามามีบทบาทเองนะ
โห
ครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่ารัสเซียก็ยังมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้อยู่นะ แล้วก็พร้อมจะเข้ามาแทรกแซงหรือจัดระเบียบ ถ้าเห็นว่าจำเป็น หรือถ้าเห็นว่าจีนกำลังเพลี่ยงพล้ำหรืออาจจะกำลังเสียสมาธิอยู่
เหมือนกับจะบอกเป็นนัยๆว่าอาเซียนนี่ไม่ใช่สนามหลังบ้านของจีนคนเดียวนะ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการยืนยันว่ารัสเซียยังเป็นผู้เล่นระดับโลกนะ มีผลประโยชน์ มีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ แม้ว่าทางเศรษฐกิจอาจจะสู้จีนไม่ได้ แต่ในมิติความมั่นคง การเมืองระหว่างประเทศเนี่ย รัสเซียไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นรองใครนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ตัวเองเคยมีบทบาทสำคัญมาก่อนอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แล้วทำไมรัสเซียถึงเลือกจังหวะนี้ล่ะคะ ในการส่งสัญญาณมันเชื่อมโยงกับเรื่องรอยร้าวจีนกัมพูชาที่เราคุยกันตอนแรก หรือว่ามีประเด็นอื่นอีกไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับ บทวิเคราะห์เชื่อมโยงว่า การที่รัสเซียอาจจะเห็นสัญญาณว่าจีนกำลังมีปัญหาในการจัดการกับกัมพูชา หรืออาจจะกำลังวุ่นๆกับเรื่องอื่น เช่น มีการวิเคราะห์จากบางแหล่งข่าวนะครับ อันนี้ยังไม่ยืนยันชัดเจน ว่าทางฮุนมาเนตลูกชายฮุนเซน อาจจะกำลังพยายามสร้างสายสัมพันธ์กับทางฝั่งโดนัลด์ทรัมป์ที่สหรัฐ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยอาจถูกมองว่าเป็นการเล่นเกมสองหน้า สร้างความไม่พอใจให้จีนได้ สถานการณ์แบบนี้แหละครับ มันสร้างช่องว่างที่เหมาะเจาะมากให้รัสเซียเข้ามาแสดงบทบาท
อ๋อ
ครับ เพื่อต่อย้ำอิทธิพลตัวเอง และก็อาจจะถือโอกาสนี้กระชับสัมพันธ์กับไทย ซึ่งสำคัญกว่าในสายตาเขาไปพร้อม ๆ กันเลย
เป็นเกมที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริง ๆ นะคะ แล้วพอข่าวนี้ออกมาเนี่ย ทางฝั่งกัมพูชาก็มีปฏิกิริยาตอบกลับยังไงบ้างคะ ฮุนเซนว่ายังไงบ้าง
นี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมากครับ แหล่งข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ยบรรยายปฏิกิริยาฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะฮุนเซน ว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ยากลำบากมาก ใช้คำเปรียบเปรยว่าเหมือนงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ คืออยู่ในภาวะที่ตอบโต้ไม่ได้เหมือนที่เคยเป็น
ทำไมล่ะคะ ทำไมตอบโต้ไม่ได้ ปกติถ้ามีอะไรกระทบกระทั่งกับไทยนี่ เสือกัมพูชานี่เร็วมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป ลองนึกภาพตามนะครับ จะให้ฮุนเซนออกมาโวยวายรัสเซีย ซึ่งเหมือนเป็นนายของนายอีกทีหนึ่งเนี่ย ก็คงไม่ได้ ทำแบบนั้นก็เท่ากับหักหน้ามหาอำนาจใหญ่สองรายซ้อนเลย
อืม ค่ะ
แต่จะวิ่งไปฟ้องจีนก็อาจจะเข้าทางจีนอีก ที่อาจจะมองว่าปัญหามันเกิดจากกัมพูชาเองหรือเปล่า ที่บริหารจัดการไม่ดี หรือไปเล่นเกมนอกลู่นอกทางจนเปิดช่องให้รัสเซียเข้ามาแทรกแซงได้
ผลก็เลยกลายเป็นความเงียบเหรอคะ
ถูกต้องครับ ผลคือความเงียบเลย สื่อทางการกัมพูชาที่ปกติจะตอบโต้เรื่องเกี่ยวกับไทยอย่างดุเดือดเนี่ยกลับเงียบกริบในเรื่องนี้ ไม่มีการออกมาประณามรัสเซีย หรือกล่าวหาไทย หรือแม้แต่จะรายงานข่าวตรงๆ ก็ยังยากเลยครับ เพราะไม่รู้จะวางท่าทียังไง บทวิเคราะห์เรียกว่าเป็นสภาวะสับสนจนตัวชาเลยครับ paralyzing confusion ซึ่งมันสะท้อนเลยว่าเขาสูญเสียการควบคุมสถานการณ์ไปแล้ว แล้วก็ตระหนักถึงความเปราะบางของตัวเองจริง ๆ
ตรงนี้เองสินะคะ ที่แนวคิดเรื่องรัฐบริวารหรือ client state เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ สถานการณ์นี้เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมาก ของความท้าทายที่รัฐที่ต้องพึ่งพาอำนาจภายนอกเป็นหลักต้องเจอคำว่ารัฐบริวารในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็คือรัฐที่ต้องพึ่งพิงการสนับสนุน ทั้งเศรษฐกิจการเมืองการทหารจากรัฐที่ใหญ่กว่า เพื่อความอยู่รอดหรือผลประโยชน์ตัวเอง ซึ่งกัมพูชาในยุคฮุนเซนก็ถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของรัฐแบบนี้นะครับ ที่พึ่งพาจีนมากๆ
แล้วความเปราะบางมันแสดงออกมายังไงคะ ในสถานการณ์นี้
มันแสดงให้เห็นว่าพอผู้สนับสนุนหลักอย่างจีน อาจจะกำลังมีปัญหา หรือลังเล หรือเมื่อผู้สนับสนุนของผู้สนับสนุนอย่างรัสเซีย ตัดสินใจเปลี่ยนเกม หรือดำเนินนโยบายที่มันขัดกับผลประโยชน์ของรัฐบริวารเนี่ย รัฐเล็ก ๆ ที่พึ่งเขาอยู่ฝ่ายเดียว ก็อาจจะถูกลดทอนความสำคัญลง หรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์ตัวเองได้เต็มที่ เพราะขาดความเข้มแข็งจากข้างใน แล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นในนโยบายต่างประเทศเลยครับ
ฟังดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดมากเลยนะคะสำหรับกัมพูชา แล้วในภาพรวมทั้งหมดนี้ ใครคือคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคะ ดูเหมือนจะเป็นประเทศไทยหรือเปล่า
จากการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมานะครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบชัดเจนเลยครับในสถานการณ์นี้
ค่ะ
เราสามารถวางตัวแบบลอยตัวเหนือดราม่าที่เกิดขึ้นได้เลย ปล่อยให้มหาอำนาจเขารัสเซียจีนเขาจะส่งสัญญาณหรือจัดการกันเองไป โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปพัวพันโดยตรง
การที่ไทยเราได้เปรียบเนี่ย มันเป็นเพราะโชคช่วยหรือว่าเป็นผลจากนโยบายของเราเองคะ
บทวิเคราะห์มองเป็นว่าเป็นผลโดยตรงเลยครับ จากแนวนโยบายต่างประเทศที่สมดุล Balance Foreign Policy ที่ไทยเรายึดถือมาตลอด การที่เราคุยได้ รักษาความสัมพันธ์ที่ดีได้กับทุกฝ่าย ทั้งสหรัฐ จีน รัสเซีย หรือมหาอำนาจอื่นๆเนี่ย มันทำให้ไทยกลายเป็นเหมือนจุดสมดุลที่น่าดึงดูดในภูมิภาคนี้นะครับ
อืม
พอผู้มหาอำนาจเขาต้องการหาพันธมิตรที่มั่นคง คุยได้เปิดอกได้เนี่ย ไทยก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
หมายความว่าการที่รัสเซียหันมาคุยกับเราโดยตรงเนี่ย ก็เหมือนเป็นการยอมรับในบทบาทในสถานะของเราด้วย
ถูกต้องครับ มันเป็นการตอกย้ำสถานะและความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของไทยในสายตาของมหาอำนาจเลย นอกจากเราจะได้ประโยชน์ทางอ้อม ในแง่ที่มีอีกแรงกดดันไปที่กัมพูชาในประเด็นปัญหาต่างๆ ที่ค้างอยู่ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเองแล้วเนี่ย ในระยะยาว การที่รัสเซียให้ความสำคัญกับไทยมากขึ้น ก็อาจจะเปิดประตูไปสู่ความร่วมมือด้านอื่น ๆ ได้อีกนะครับ
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
บทวิเคราะห์ก็ชี้ให้เห็นถึงโอกาสที่เป็นไปได้นะครับ เช่นการเจรจา FTA กับกลุ่มสหภาพเศรษฐกิจยูเรเชีย หรือ EAEU ที่รัสเซียเป็นแกนนำอยู่
อ๋อค่ะ
ครับ หรือการกระชับความสัมพันธ์ทางทหาร ความร่วมมือในเวทีระหว่างประเทศอื่น ๆ คือการที่รัสเซียเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับไทยมากขึ้น มันก็ย่อมหมายถึงการเพิ่มทางเลือก และก็อำนาจต่อรองให้กับไทยในเวทีโลกด้วยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนไทยเรานั่งยิ้มอยู่บนภู ดูมหาอำนาจเขาคุยกันแล้วเราก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะคะ ผลของการวางตัวทางการทูตที่บทวิเคราะห์เขาเรียกว่าเหนือชั้นจริง ๆ
ใช่ครับ มันคือการแสดงให้เห็นความแตกต่างเลย ในแนวทางการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ในขณะที่กัมพูชาตามบทวิเคราะห์เนี่ยเลือกที่จะผูกตัวเองกับมหาอำนาจรายเดียว ยอมเป็นเหมือนรัฐในอารักขา เพื่อแลกกับการสนับสนุน แต่ไทยประเทศเลือกที่จะสร้างสมดุล รักษาความเป็นอิสระ และก็วางตัวเป็นพันธมิตรที่ทุกฝ่ายอยากเข้ามาคุยด้วย ซึ่งอาจจะสะท้อนถึงหลักการพื้นฐานของอาเซียนในอุดมคติก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่แค่ไม่แทรกแซงกิจการภายใน แต่คือการสร้างพื้นที่ที่เป็นกลาง มีเสถียรภาพ จนมหาอำนาจเองนั่นแหละที่ต้องเข้ามาหา
พอพูดถึงภาพใหญ่แล้ว เรื่องนี้มันให้บทเรียนหรือว่าชวนให้เราคิดถึงประเด็นอะไร ที่กว้างไปกว่าแค่เรื่องไทยกัมพูชารัสเซียจีนบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ ประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์ชวนให้คิดต่อเลยคือ สถานะและความเปราะบางของรัฐบริวารในการเมืองโลกยุคปัจจุบัน อย่างที่เราเห็นในเคสกัมพูชา การพึ่งพาอำนาจภายนอกอย่างเดียว โดยไม่สร้างความเข้มแข็งจากข้างในตัวเอง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และก็ดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ขาดความยืดหยุ่นเนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงอย่างมากเลยครับ
ความเสี่ยงที่ว่านี่คืออะไรคะ
ก็คือความเสี่ยงที่ชะตากรรมของประเทศจะถูกผูกติดอยู่กับผลประโยชน์ และก็การตัดสินใจของมหาอำนาจที่สนับสนุน พอผลประโยชน์ของมหาอำนาจเปลี่ยนไป หรือพอมหาอำนาจพวกนั้นเกิดขัดแย้งกันเอง รัฐเล็กๆ ที่พึ่งเขาอยู่ก็อาจจะถูกทอดทิ้ง
อืม
ครับ หรือกลายเป็นแค่อุสนามแข่งขัน หรือเป็นแค่เบี้ยบนกระดานที่เขาใช้แล้วก็ทิ้งได้ง่าย ๆ นอกจากนี้สถานการณ์ภายนอกที่มันซับซ้อนไม่แน่นอนแบบนี้ มันยังสามารถส่งผลกระทบ ซ้ำเติมปัญหาภายในที่มีอยู่แล้ว ให้มันรุนแรงขึ้นไปอีกได้ด้วยนะครับ
หมายถึงปัญหาภายในกัมพูชาที่เราพูดถึงตอนแรกๆเหรอคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าความวุ่นวายทางการทูตข้างนอกเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อขวัญกำลังใจของกองทัพที่มีปัญหาอยู่แล้ว หรืออาจจะไปกระตุ้นความไม่พอใจของประชาชน ที่เจอเรื่องเศรษฐกิจความยากลำบากอยู่แล้ว การที่ผู้นำดูเหมือนจะคุมสถานการณ์ระหว่างประเทศไม่ได้ แล้วมหาอำนาจที่เคยหนุนหลังก็ดูเหมือนจะมีความเห็นไม่ตรงกัน มันอาจจะยิ่งบ่อนทำลายเสถียรภาพภายในของกัมพูชามากขึ้นไปอีกครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นวงจรที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วการเคลื่อนไหวของรัสเซียครั้งนี้มีความหมายยังไงคะในภาพรวม
โดยสรุปนะครับ การที่รัสเซียเลือกหันมาคุยตรงกับไทยเนี่ย ถือเป็นการปรับยุทธศาสตร์ที่สำคัญ แล้วก็ส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งภูมิภาคเลยครับ มันเป็นการส่งสัญญาณชัดๆ ไปถึงจีนว่ารัสเซียยังเป็นผู้เล่นที่ต้องให้ความสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ ในขณะเดียวกันก็สร้างความสับสน ความยากลำบากให้กับกัมพูชา ซึ่งก็ตอกย้ำความเปราะบางของการเป็นรัฐที่พึ่งพิงมหาอำนาจรายเดียว และท้ายที่สุดมันก็ดูเหมือนจะเป็นผลดีต่อสถานะ และก็บทบาทของไทยเรา ที่สามารถรักษาแนวนโยบายต่างประเทศที่สมดุลเอาไว้ได้ แล้วก็กลายเป็นตัวแปรสำคัญที่มหาอำนาจต่างก็อยากเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ด้วยครับ
แล้วมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อยอดจากเรื่องนี้ ทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ไปคิดกันต่ออีกไหมคะ
ครับ ประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์นี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ และผมคิดว่าเป็นคำถามที่สำคัญมากสำหรับหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับในยุคนี้ ก็คือว่าในโลกที่มันเต็มไปด้วยการแข่งขันของมหาอำนาจ ความไม่แน่นอนต่าง ๆ เนี่ย ประเทศเล็ก ๆ หรือประเทศขนาดกลางจะสามารถรักษาเอกราช ผลประโยชน์ชาติแล้วก็ความอยู่รอดของตัวเองได้ยังไง การเลือกที่จะผูกตัวเองกับมหาอำนาจแค่ขั้วเดียว มันอาจจะดูเหมือนเป็นทางลัดสู่ความมั่นคงในระยะสั้นนะ แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาลอย่างที่เราเห็น
ค่ะ
ในทางกลับกัน การสร้างความเข้มแข็งจากภายใน แล้วก็ดำเนินนโยบายต่างประเทศที่มันสมดุล หลากหลาย ยืดหยุ่นได้เนี่ย อาจจะเป็นหนทางที่ยากกว่า แต่ก็อาจจะเป็นหลักประกันที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาว คำถามคือ แต่ละประเทศจะหาจุดสมดุลที่เหมาะสมกับบริบทของตัวเองได้ยังไง ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงที่มันเชี่ยวกรากของการเมืองโลกขณะนี้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายอย่างยิ่งครับ